เดี๋ยวพามาดูเบนซ์นะครับ อี สองสองศูนย์ คันนี้ รถมีอาการควันดำมากๆมานะครับ แล้วก็มีไฟโชว์ อี จี อาร์ แล้วก็ Map Pressure นะครับ Pressure Turbo อี สองสองศูนย์ ครับ คันนี้ก็หัวฉีดซ่อมซ่อม <laughs> ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ ก็ควันไม่ดำแล้ว ตรงนี้นะครับ หัวฉีดส่วนของฉีดซ่อมไปแล้วเรียบร้อย ลูกค้าบอกว่าเคยซ่อมมาแล้ว แต่ว่า ดูไม่มีร่องรอยซ่อมนะครับ ไม่มีร่องรอย อาจจะมีสูบหนึ่งแหละ แต่เขาบอกว่าซ่อมมาสี่ก็ผิดนะฮะ แล้วก็นี่ครับ ไฟโชว์ อี จี อาร์ ตัวนี้นะ ถอดออกมาก็เป็นเขม่าขนาดนี้เลยนะครับ เขม่าหนาขนาดนี้ไม่รู้ว่ามันจะทำงานหรือเปล่า ก็เป็นไปได้ครับ มันติดขัด เดี๋ยวจะลองดูนะฮะ ลองโยกดูดิพี่แก้วยกได้ปะ เดี๋ยวลองดูนะฮะ
ไม่เห็นหัว อ๋อได้ละ
อ๋อได้เว้ย ไม่ติด อ่ะก็ยังไม่ติดขัดนะครับ แต่ว่าเรื่องทำงานหรือไม่ทำงานอีกเรื่องหนึ่ง แล้วก็ในส่วนของ Map Pressure Turbo นะฮะ ก็เป็นขาเตะตัวนี้นะครับ ขาเตะตัวนี้เป็นเทอร์โบแปรผันนะครับ วันๆใกล้เข้า เข้าใกล้ศูนย์เบนซ์ขึ้นทุกวันทุกวันแล้วนะฮะ ก็เวลาผมกด Active ครับ มันก็ทำงานปกติดีนะครับ มันทำงานปกติดี ลื่นดีนะครับ ขึ้นลงลื่นดี ก็ ทีนี้ระหว่างนี้เราก็ถอด Map Pressure ตัวนี้มาล้างนะครับ ที่ตรวจพบก็คือสายยางท่อ map มันขาด ตรงนี้มันรั่ว มันไม่ได้ขาดนะครับ มันรั่ว มันเปื่อยเนื่องจากมันเก่ามากนะครับ จะเชื่อมต่อมาจากบริเวณ ท่อแรงดัน ไอ ดี นะครับ ท่อ ไอ ดี ก็ตัวอ่าน pressure แหละครับ ตัวนี้ก็รั่วก็คือมันก็ฟ้องหมด มันไปฟ้อง <coughs> ฟ้องตัว step เทอร์โบนะครับ ตัวไวร้อยที่ผมชอบพูดว่าไวร้ายนะฮะ ก็เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะออกไปลองกันนะครับ แล้วตอนนี้เราก็ออกมาลองรถนะครับ หลังจากที่เราซ่อมเสร็จเมื่อกี้นะฮะ ก็เดี๋ยวพวกผู้ใช้รถกันเลยนะฮะ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
มาจากแถวไหนฮะ
อยู่พุทธมณฑลสายสองนี่เองครับใกล้ๆครับ
อ้าว อยู่ใกล้ๆนี่เอง ก็รถมีอาการเป็นไงฮะ
ตอนนี้วิ่งดีปกติอ๋อ
ไม่ตอนแรกก่อนแรกตอนแรก
ก่อนหน้านี้ควันดำมากเลยครับขับไปไหนมาไหนมีแต่คนมอง
โค้งขวา มองมองรถ
ใช่มองว่าทำไมควันดำขนาดนี้
สร้างเมฆสร้างเมฆ
แก้ไม่หายด้วยครับ
ครับ เป็นมาเป็นปีแล้วฮะ
เป็นเป็นปีแล้วครับขับทนขับมาแบบไม่กล้าคลิกดาวเลยตอนนี้แบบเหยียบได้ปกติเลย
ครับ เคยไปซ่อมยัง
เคยไปซ่อมมาทีนึงครับออกมายังควันยังดำอยู่ครับ
ซ่อมปุ๊บ
ครับ
เสร็จแล้วก็ควันดำเหมือนเดิมนะฮะ
ใช่ครับ
อ่า ทีนี้
ก็เลยแบบลองเปลี่ยนที่ดูลองหาดูแถวแถวบ้านพอดีมาเจอร้านนี้
ครับ
ทีเดียวจบเลยครับ
ครับ ก็คันนี้มีซ่อมหัวฉีดไปนะฮะ แต่ว่าก็มีตอนไปลองรอบแรกเนาะที่ไปกับช่างวิ่งไม่ค่อยดีเนาะ
ครับ ใช่ครับ มันมีอาการแบบเหยียบไม่ขึ้น
ครับ
กลับไปจูนใหม่ทีดีเลย
ครับ แล้วก็ไปไล่หาไอ้นู่นไอ้นี่เสียอะไรเสียก็ไล่ไป
ครับตอนนี้ขับปกติมาก
ดูให้ทุกอย่าง ครับ ตอนนี้วิ่งปกติ
ครับ
นะครับ มีอะไรฝาก
กดได้เต็มที่เลยครับควันไม่ดำแล้ว
ครับ ครับ มีอะไรฝากเพื่อนๆไหมพี่
ก็ถ้าอยากจะซ่อมหัวฉีดแนะนำร้านนี้เลยนะครับชื่อร้านอะไรนะครับพี่ขออีกที
หัวฉีด BKK ครับ
ครับอยู่ไม่ไกลครับเส้นกาญจนา
นี่
ลองมาดูได้นะครับผม
นี่เป็นไงช่วยทำมาหากิน
ทีเดียวจบครับ
ครับ ก็ฝากด้วยนะครับเพื่อนๆ รถที่มีอาการควันขาวควันดำสะดุดวิ่งไม่ออกเร่งไม่ขึ้นนะครับ หรือว่าใครที่ใช้ Benz อี สองสองศูนย์ รุ่นเดียวกับคันนี้นะฮะ ก็ติดต่อสอบถามได้ครับ ที่เบอร์โทร ด้านบนนะครับ แล้วก็ เอ่อโทรมาถามดีที่สุดครับ หรือว่าเข้ามาเลยก็ได้ฮะ พร้อมซ่อมตลอด
เข้ามาปรึกษาก่อนได้
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ